คลิปนี้พวกเราจะมาสร้างรถไฟสุดหรูกัน
นี่ไม่ใช่หรูระดับ5ดาวแล้วนี่มัน100ล้านดาวเลย
รถไฟที่สร้างจะดูดีแค่ไหนไปรับชมกันเลย
มาดูกันดีกว่าพวกนายว่ารถไฟของเรานั้นมันจะหรูแค่ไหนมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า Let's go นี่เรามาเหยียบนี่เลยเครื่องชามเงินของเราทุกคนครับ
โอ้โห
ไฮเทคสุดๆเลยนี่มันคอมทองหรือเปล่าเนี่ยเจ้ากบ
เออว่ะเนาะโอ้ยดูมีเงินฉลามอย่าจิกเงินฉันนะเว้ย
ไม่ต้องจิกหลอกแบบนี้เดี๋ยวก็ปลิวไปตามลมเลยเห็นรถโคตรแรงเลย
แล้วก็ทุกคนครับมันมีเงินให้เราเริ่มต้นมาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างให้พวกของเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเหยียบตรงนี้มาเลยมีกำแพงรถไฟมาแล้ว
โอ้ย
ทำไมของเริ่มต้นอะไรที่สร้างมันถึงได้เป็นเสื้อผ้าล่ะเนี่ย
ทำไมไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์
เขาบอกว่าถ้าไล่ถึง200จะสามารถใส่ตรงนี้ได้เหรอเรากดใส่ดูดิอ้าว
อ้าวเฮ้ยจะกรอบใส่ได้ไงเนี่ยว่าฉลามเราใส่ดิ
ไม่เห็นใส่เลยอ่ะ
เอเลนใส่ได้ไหม
ฉันก็ใส่ไม่ได้อะตะกรอบ
แล้วทำไมฉันใส่ได้คนเดียวมาเรามาสร้างต่อทุกคนครับนี่คือ220กำแพงแล้วนี่คือ310เรามาเติมซื้อตรงนี้โอ้โหดู
โอ้
ว้าว
ยิ่งใหญ่อลังการ
โอ้ยฉันโคตรชอบเลยแบบว่าซื้อทีเดียวแล้วได้ของใหญ่อะเจ้ากบ
มันดูสะใจดีอ่ะ
มองจากภายนอกนี่คือรถไฟจากอนาคตป่ะวะเนี่ยโคตรดูหรูเลยพวกนายดูสิ
เต็มไปด้วยกระจกด้วยเฮ้ยโคตรเท
เอ่อ
แล้วก็เดี๋ยวทุกคนครับเรามาเติมกันดีกว่าเพราะเกมแนวนี้ต้องเติมนะทุกคนจะได้เร็วๆเรากดดูร้านค้าดูสิไม่น่าเชื่อเกมแนวนี้มีของ2อย่างให้เติมเท่านั้น
ว่าของเติมอย่างน้อย
ไหนลองขยี้ตากันดิขยี้ตากันดิจริงปะวะ
แต่สองอย่างนี้ก็เป็นของที่ราคาแพงพอตัวเลยเนี่ยอย่างคูณ2นี่599เลยอ่ะเจ้ากบ
แต่ว่าเราจะเติมทุกคน2อันนี้เติมเลยละกันเติมเอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่2อย่างตรงนั้นนะเว้ยมันมีตรงนี้ด้วยเราสามารถเติมเงินได้นะสูงสุดคือ 1M 650 อันนี้เติมเลยไหม
เว้ยเติมเลยจะกดเติมเลยมันจะได้แบบว่าจบไวๆอ่ะคลิปเนี้ย
เติมเลยก็ดีเราไม่ต้องรออะไรมากนะทุกคน
ถ้าสมมติเติมแล้วซื้อได้หมดเลยนี่แบบว่าได้จะเติมคูณ2ไปทำไมล่ะเนี่ย
เปลืองเงินสุดๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจหรอกคนรวยเวลาใช้เงินจะไปคิดมากทำไมวะคนมันรวยอ่ะ
โอ้ยไอ้ถ้า
อันนี้ไม่เรียกรวยเขาเรียกว่าสุรุ่ยสุร่าย
โอ้โห
มาทุกคนครับจะเติมแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาสร้างรัวๆเลยละกันไปแบบรวดเร็วนะทุกคนคนดูคงถามว่าวันนี้มีอะไรทำหรือเปล่าทำไมถึงรีบจังเลย
<laughs>
นั่นแหละทุกคนผมพยายามทำคลิปไม่ให้ยาวเกินไปนะทุกคนจะได้ไม่ต้องดูยาวนะผมรู้ว่าทุกคนมีอะไรต้องไปทำเยอะเฮ้ยสังเกตไหมว่าสิ่งก่อสร้างพวกหรูๆจะชอบมีบาร์ตลอดเลยนะเว้ยนอดูสิ
ใช
นั่น่ดีแล้วอย่างนี้ตำรวจไม่จับเหรอพอผ่านด่านตรวจเนี่ย
คือมันไม่น่ามีด่านตรงรถไฟมั้งฉลามฉันว่าเรามาซื้อนี่เลยทุกคนครับตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนสังสรรค์นะครับซึ่งบรรยากาศนี่ดีมากเพราะว่าอยู่หน้าสุดจะเห็นอะไรก่อนใครด้วยนะ
ลูกค้าฉลามครับเอาอะไรดี
ผมขอคาปูชิโน่แอลกอฮอล์แก้วหนึ่งครับ
โอ้โห
ได้แหละเดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวนะคาปูชิโน่แอลกอฮอล์คือกาแฟผสมเหล้าอะไรแบบนั้นเหรอ
ทีนี้แหละไม่รู้จะหลับหรือจะตื่น
นั่นดิ
<laughs>
ระหว่างที่ฉลามไปเล่นทุกคนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มาสร้างนี่เลยนะคะเป็นผ้าม่านนั่นเองผ้าม่านนี่ก็ 3,000 กว่าเลยแพงจ้าดแต่ของคนรวยอ่ะเนาะ
โอ้
โอ้ยที่นั่งตรงนี้อย่างดี
ย เฮ้ยเจ้ากบนายเปลี่ยนชุดหน่อยไหมอ่ะชุดนี้โคตรเท่
ลองเปลี่ยนดูเป็นสูตรนี้ดีกว่ามันต้องเติมเว้ย
อ้าว
เฮ้ย
มาคุยธุรกิจกันหน่อยดีกว่านายจะขายหัวนายเท่าไหร่ฮะจะเอาไปชั่งกิโลขาย
ตัวนายอะขายได้เท่าไหร่แต่ฉันจะซื้อไปแล่
น้ำหนักอย่างแกนะไม่สามารถซื้อตัวฉันได้หรอกนะเพราะว่าตัวฉันเนี่ยโคตรแพงเลย
โอ้ยเท่าไหร่กันเชียวอะ
ตรงส่วนนี้ทุกคนครับไม่น่ามีอะไรซื้อแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเรามาตรงส่วนกลางกันบ้างมาดูซิว่าจะคืออะไรลองเดาดูซิว่าคืออะไรพวกไหน
ฉันว่าต้องมีทีวีแน่ๆเลย
ทีวีใช่ไหมจะเป็นอยู่
กำลังจะพูดเลย
เออ
โซนทีวีโซนอะไรพวกนี้เนาะลองซื้อดูบันไดมาแล้วบันไดแรกและนี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ยห้องอ่านหนังสือ
อ๋อ library อ่านในหูอ่านในรถไฟอย่างนี้บรรยากาศอย่างดี
เนี่ยมีกระจกให้ชมวิวด้วย
คือเราเคยสร้างรถบัสหรูนะทุกคนครับพวกนายคิดว่ารถบัสหรือรถไฟน่านั่งกว่ากันวะ
ใช่ว่ารถไฟนะจะกรอบอ่ะมันดูแบบว่าคลาสสิกดี
ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ
ใช่ แถมรถไฟฉันคิดว่ามันมั่นคงด้วยนะเจ้ากบเพราะว่ามันเป็นรางอะนะ
เอ้ยมันไม่ดีป่ะมันเป็นรางมันไม่ดี
นั่นแหละ
มันมีราง
แย่แล้วพวกเราลงจากรถด่วนเลยไปแล้วเจ้ากบลาก่อนนะโว้ย เจอ
เอาแล้วไปจริงด้วย
อ่ะแล้วไปจริง
เดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้ทุกคนครับมีรูปตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงฝนขออภัยด้วยพอดีว่าที่บ้านฝนตกอุ้ยตู้ปลายังสวย
อุ้ย ตุ๊กปลา ไม่ฉลามเขาไม่อยู่เลยฉลาม
โอ้ ย เข้าไปไม่ได้อยากเข้าไปอยู่ลูกพี่ปะครับ
บอกแล้วว่าไซส์ตู้ปลานี่ใหญ่กว่าห้องฉันอีกแล้วก็เดี๋ยวเราเหยียบตรงนี้ได้หรอคืออะไรทุกคนดาวนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อนี่ต่อนี่ว่าด้านหลังเป็นปาร์ตี้ว่ะ
โอ้ย
ช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปทุกคนอยากนั่งรถไฟหรูไปเที่ยวที่ไหน
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500 โรสบาท
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับ
ในขับขนาดย่อม
โอ
นี่ไงทุกคน้ดูเอ้ยมีตู้อ๋อมันคือตู้เกมแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้หน่อยเอ้ยเล่นไหนลองยืนดิ
ว่าไม่ใช่ในขับนี่นาอาเขต เว้ย อาจารย์
ฉลามในเต้นแข่งกับเอเลี่ยนเลย
เอเซไอ้จ้าวัดจะปะอะเอ้ย
อาเจีย อาเจียไปอาเจียไป
อู้แต่ดีนะเราสามารถเล่นกับสิ่งของพวกนี้ได้ด้วยอ่ะธรรมดาซะที่ไหนนี่ตุ๊กตุ๊กตานะครับผมตุ๊กตุ๊กตาแล้วก็มาด้านหลังได้โอ้มีชั้นต่อไปเอ้ยไม่ใช่ต่อไปหมายถึงว่ามีโบกี้ต่อไป
โอ้โห
ดูทรงแล้วในสร้างยาวเหมือนรถบัสตอนนั้นแน่เลยว่ะ
ฉันว่าน่าจะใหญ่มากๆแน่ๆเลย
ระหว่างซื้อถ้าเกิดว่ามีแหลกด้วยขออภัยด้วยนะพอดีว่าคอมมันกากนะทุกคนนี่
โอ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะเจ้ากอบอ่ะ
เฮ้ย มันคือรถเทสลานี่นะตู้ชาร์จเหรอ
แสดงว่าไอ้สองอันนี้ก็คือรถอะดิ
โอ้ยแพงเหลือเกิน566โลสบาท
นี่เราซื้อโบกี้หลังเพื่อเอาไว้เรียกรถเนี่ยนะโอเคเข้าโบกี้หน้าดีกว่า
น่าสิตรงส่วนนี้น่าจะเป็นที่ซ่อมรถนะคะเพราะว่ามีอะไรตรงนี้
แล้วสรุปมันมีอะไรอ่ะเจ้ากบฉันไม่รู้นายบอกเฉลยมาดิ
อะไร
แล้วมันอะไรล่ะ
เออติดเก้าอี้ไปเลยมาซื้อนี่เลยครับผมใส่ล้อเข้าไปแล้วตรงไหนต่อมีอีกไหมพวกนายช่วยดูซิ
โอ้ยชั้นสองเจ้ากบชั้นสอง
เฮ้ย
ขึ้นชั้นสองเลยข้างล่างไม่น่ามีแล้ว
เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนลูกศรเข้ามาทางนี้อ๋อมันยังเหลือห้องหนึ่งเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำใช่ไหมนี่ไงห้องน้ำแล้วก็มาสร้างนี้ต่อเลย
ชั้นสองที่นี่ก่อนก็ดีนะสร้างเป็นคันๆไปอ่ะค่อยไปสร้างโบกี้หลัง
ใช่เดี๋ยวซื้อตรงนี้ต่อโอ้โหย
โอ้ยคอนโซลบังคับ
โอ้โห
เฮ้ยที่บังคับอย่างเท่เลยอ่ะอันนี้ต้องเติมเหมือนเดิมทุกคนครับเราจะไม่เติมนะเปลืองเงินนะมีเปียโนด้วยทุกคนเหมาะสำหรับแบบเวลาผ่อนคลายนะครับช่วงรอรถไฟวิ่ง
แต่ว่าคนขับเบื่อนี่ก็คือมาเล่นเปียโนได้เลย
ใช่เพราะเส้นทางบางทีมันยาวเกินไปนะด้านหน้าไม่มีอะไรก็มานั่งเล่นตรงนี้
แต่ทีนี้ก็ไม่มีใครควบคุมรถไฟ
เฮ้ยมีเก้าอี้มาแล้วว่ะเก้าอี้มาแล้วโอ้ย
โอ้ยมาแล้วกัปตัน
เฮ้ยพวกนายขับไปนะเดี๋ยวฉันเล่นเปียโนให้
เอเลี่ยนนายช่วยเล่นเพลงจีหอยให้กัปตันฟังหน่อยนะ
ตีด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 ี
เออ
ดีดี
เราสร้างตรงส่วนบังคับรถไฟเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาสร้างตรงส่วนนี้นะคะมาดูซิว่าทีวีจะมาตอนไหนตรงนี้เป็นแบบนี้เลย
รถไฟไม่มีทีวีหรือเปล่า
สนุกเกอร์นะครับผมตรงส่วนนี้
โอ้ยมีอ๋อมีเปิดปิดไฟด้วยดูดิ
โอ้ย
ว่าจะทำอะไรกับโต๊ะสนุกไม่ได้เลย
มาซื้อตรงส่วนนี้เมื่อกี้สนุกเกอร์ตรงนี้จะคืออะไรเรามาดูกันดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยมีแบงค์ใหญ่นี่เอ้ยเป็นเหมือนห้องแบบนั่งประชุมนี่ไงจอ
โอ้ย
โอ้
โปรเจคเตอร์ว่ะไม่ใช่
โอ้
ย
ทีวีว่ะ
ยไอ้พวกเราผิดกฎหมาย
เฮ้ย นี่มันคือการพนันนี่ทุกคนอย่าไปทำตามนะครับอย่าไปเล่นเลยการพนันเดี๋ยวเสียเงินเชื่อว่า3ก้อนนี้ซื้อชีวิตเราได้ทั้ง3คนเลย <laughs> เอเลี่ยนมันนายเงียบอ่ะนายไม่พูดอะไรเลยเหรอ เอเลี่ยนอ้าวเอเลี่ยนหายตัว <laughs> อย่าบอกนะว่าตอนนี้ฝนตกซะด้วยเอเลี่ยนไฟดับหรือเปล่า
ฉันว่าต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเจ้ากบ
ก็ว่าอยู่ปกติเอเลี่ยนไม่ใช่คนเงียบนะอยู่ๆก็เงียบเป็นคนสุขุมเฉยเลยเอเลี่ยนในที่สุดก็กลับมาแล้วนายนะ
ขอโทษนะพวกนายบ้านฉันไฟดับ
โอ้ย
โอ้ ย
ปกติเอเลี่ยนต้องเทคโนโลยีล้ำเลิศมาไฟดับง่ายๆวันนี้ได้จังได
พอดีลมมันแรงอ่ะโหสัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้ยเอเลี่ยนต้องพูดให้เราแบบสบายใจแน่นอนจริงๆแล้วอุกกาบาตตกใส่ยานเอเลี่ยนได้เลยอ่ะ
โอ้ ยขนาดนั้นเลย
ถ้าอุกกาบาตตกสยานฉันคงไม่อยู่ตรงนี้หรอกฉลาม
เอ้ยสร้างทางขึ้นนี่ว่า
เฮ้ย
โอ้ย
ว่าจุดชมวิว
อารมณ์แบบไททานิกเลยพวกนายเรามายืนหน้านี่หน้ารถไฟก่อนหลังกันตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อเอ้ยโดดไปไหนแล้ว
มายืนนี่เลยเอเลี่ยนมายืนนี่เลย
อ๋อหน้าขนาดนี้เลยอ่ะ
ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ฉลามนายอยากเกฉัน
ฉันก็ยืนเฉย
โอเคพอแล้วไหมเดี๋ยวเรามาสร้างนี่นะครับผมแล้วเขาให้ feel ดูดิบรรยากาศพื้นนี่เป็นทะเลทรายอารมณ์เหมือนชายหาดด้วยนะเว้ย
ๆโอ้โห นี่เขาไม่กลัวทรายปลิวเข้าเครื่องเลยหรือไงล่ะเนี่ย
เออแล้วก็บอกไปชายหาดหมดเลยเจ้ากอบ
อย่าบอกนะว่าจำลองทะเลแบบใหญ่โตว่ะต้องรอดู
เว้ย
ไอ้คนที่อยู่ข้างล่างนี่ซวยเลยอ่ะทรายหล่นใส่หัวเต็มเลย
นายก็เขาคงมีระบบป้องกันแหละมั้งฉลามนายก็พูดไป
เผลอๆไปทรายปลอมด้วยซ้ำ
ใช่ อุ้ยดูดิ
โอ้ยบาร์เปิด
โอ้โหบรรยากาศอย่างสวยทุกคนครับไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นตอนเย็นหรือตอนกลางคืนนี่จะสวยแค่ไหน
โอ้ยพวกนายฉันชอบบาร์เปิดมากเลยอ่ะ
ถ้าบาร์ปิดก็เข้าไม่ได้ดิผมจะมาสร้างตรงนี้ต่อทุกคนครับดูรายละเอียดอย่างดีโอ้ตอนแรกฉันคิดว่าเขาจะกางแจ้งว่ะที่ไหนได้มีหลังคา
โถ่เอ้ยถ้ากางแจ้งนี่คือดีมากเลยนะ
ใช่ฉันว่าดีกว่านี้
โอ้ยพวกนายมาดูชุดพวกนี้ดินี่คือชุดให้ได้เอาไว้เล่นน้ำเหรอเนี่ยคือแบบลงไปเป็นแมงกะพรุนเลยนะฉันว่า
โอ้ย
มันน่าจะธีมชายหาดเลยเขาไม่ได้ให้ลงน้ำหรอกฉลามจะบ้าหรือไง แล้วก็ทุกคนครับมาสร้างตรงนี้ต่อเลยทุกคนโบกี้2นี้นะครับ
โอ้ยปิงปอง
ไปโซนกีฬาแน่เลย
สนามฟุตบอลต้องมาแล้วป่ะฉันว่า
<laughs>
สนามฟุตบอลเคลื่อนที่อ่ะจะกรอบอ่ะ
ใช้รวยขนาดนี้นี่เลย เอ้ยสนาม
โอ้ย
โอ้สนามบาส
ไอ้บาสเหรอโอเคไม่มีบอลมีบาสก็ยังดี
ดังเลย
กระโดดกระโดด
โดดเลย
นี่ไง
หลายชั้นมากเลยยังหรู ซื้อตัวนี้ก่อน
โอ้ยต่อยมวย
เฮ้ย โอ้ยฉลามเหมาะกับนายเลยอันเนี้ย
เอชเอชไอ้ยะเฮยไอ้ยะเฮย
นี่ครับระหว่างนี้นะครับออกกำลังกายต้องมีฟิตเนสแล้วนี่ไงเครื่องออกกำลังกายมาแล้วว่ะออกได้ไหมพวกนายลองดูซิ
เฮ้ยมีลูกวิ่งเปล่า
โอ้ยออกไม่ได้อ่ะแต่ลูกวิ่งเหมือนจะวิ่งได้หรอมั้ง
เฮ้ยนี่ไง
ลองวิ่งดู
เอาวิ่งไม่ได้เหมือนกัน
ทำอะไรไม่ได้เลย
โซนออกกำลังกายน่าจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปไหนต่อเขาให้เราไปทางนู้นก็กลับไปตรงนู้นต่อแล้วก็มาสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับชั้นนี้ชั้นบน
ไอ้ ทีมงานก่อสร้างครับรบกวนเปลี่ยนบันไดด่วนเลย <laughs> ถ้าขึ้นอะไรเนี่ย
มันต้องชันเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ๆก็เต้นบีบอยนี่ทุกคนครับเราว่านี่ทีวีมาแล้วทีวีจะขาดไปไม่ได้เลยกับทีวีในทุกที่นะครับผมสำคัญมาก
ว้าวมีม่านด้วยอ่ะมีม่าน
โอ้ย
เหยียบ คืออะไร
เดาไม่ออกเลยอ่ะ
คืออะไรกัน
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
เตียง
ที่นอน
ที่นอน
อ่ะเตียงนอน
โอ้โหนอนอย่างด
โอ้โห
โอ้
ี
เย่
ย
อ้าวเลยหัวฉันติด
อ้าว
เช่ด้วย
แล้วพัดลมนี่คือเอาบรรยากาศใช่ไหมรถไฟไม่ได้ติดแอร์เนี่ย
พัดลมนี่อยู่อย่างต่ำอ่ะบอกเลยฉันเสียมากเวลาเห็นพัดลมนี้กลัวมันจะหล่นทับหัวฉันมาก
ยิ่งถ้าปัดแรงๆนะบอกเลย
อุ้ยตื่นมาบิดคิงทียกแขนที่แขนขาดเลยโอ้
แต่บอกแล้วว่าทุกคนครับห้องนอนระดับ5ดาวจริงๆนะครับวิวอย่างดีนะครับผม
จะซ้ายจะขวาหรือข้างหน้าก็มีแต่วิวแล้วชั้นนี้เป็นชั้นอะไรล่ะเนี่ย
ฉันรักเธอ
เอ้ย
ตั้งแต่เจ้ากบสร้างมานี่ยังไม่มีปัญหาเรื่องขาดตังเลยเหรอเนี่ย
โอ้ก็เติมมาตั้งล้านหนึ่งอ่ะตอนนี้ยังมี800,000อีกเพราะมันได้กำไรจากการสร้างด้วย
แล้วดูของที่สร้างดิแค่หลักหมื่นเอง
โอ้ยอันนี้ห้องนอน2ชั้นอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนหลักแน่นอนอ่ะดูหรูที่สุดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรามาซื้อที่ห้องน้ำชัวร์ๆทุกคนครับมีอ่างให้เราแช่ด้วยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ครบครัน
ประตูกระจกด้วย
มองเห็นทะลุเลยอ่ะ
สมมติว่าเอเลี่ยนกำลังเข้าห้องน้ำกับฉลามโอ้นี่เห็นเลยเต็มๆ
ฉลามอย่ามองนะฉันอาบน้ำอยู่เดี๋ยวเห็นหิน
อันนี้แบบเจ้าของน่าจะสร้าง request ไว้ว่าอยากเข้าห้องน้ำโดยแบบมีคนไม่กวนไงก็รู้เลยว่าใครเข้าอยู่
โอ้ยถ้าอยากรู้มีคนเข้าไม่เข้าก็เคาะประตูก็ได้มั้งเอาล่ะอุ้ยแต่งหน้าแบบโอ้ยเครื่องสำอางเต็มเอเลี่ยน
นี่โต๊ะเครื่องแป้งหรือจะไลฟ์สดเนี่ยทำไมมันสว่างขนาดนี้
สำหรับคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะเป็นไงบ้างกับรถไฟสุดหรูของเราถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบา ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน